ปัญหาจาวบ้าน เทศบาลจ้วยแก้ง่ายๆ หยิบมือถือขึ้นมาสแกนเลยครับ ตี้เดียวฮู้เรื่อง
E-Smart Service ตี้เดียวฮู้เรื่อง ครบจบในที่เดียว เข้าถึงบริการได้ง่าย สะดวก และรวดเร็ว ผ่านแอปที่ใช้งานเป็นประจำอยู่แล้ว เทศบาลเมืองน่านพัฒนาระบบให้บริการประชาชนอย่างไร้รอยต่อ ไม่ว่าจะเป็นคำร้องแจ้งซ่อมและบริการต่างๆ ได้แก่ ระบบบริการสาธารณะ ระบบแจ้งซ่อมร้องเรียนร้องทุกข์ ระบบการชำระภาษีและใบอนุญาต และยังสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มหรือเอกสารต่างๆ ซึ่งแยกหมวดบริการตามฝ่ายงานให้ท่านสามารถค้นหาได้สะดวก พร้อมบอกขั้นตอนการมารับบริการ ก่อนที่ท่านจะเดินทางมายังหน่วยงาน เพื่อการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ครบจบในที่เดียว
โอ้ มันยังมาอันมืด สีมืดๆ ว่าเป๋น
โอ้ ไฟดับเฮ้ย
โอ้ ไฟดับหั้นเนาะ
เออ ยังไปผ่อแล้ว ไปผ่อหมายเลข หมายเลขเสาไฟฟ้าอย่างนี้ โอ้ย ผ่อเลขเสาเหรอ รหัส
เขาต้องแจ้งต๋ามหมายเลขนี่นะเนี่ยเนาะ
ก็ต้องแจ้ง ต้องแจ้ง
0813 ต้องแจ้งไปตี้
แอปเทศบาล
เทศบาล ตี้เดียว
ตี้เดียว
ฮู้เรื่อง
ตี้เดียวฮู้เรื่อง
แม่น
ยังจะไปแจ้ง
ท่านสามารถใช้งานได้สะดวกมากเพียงสแกน QR Code จากนั้นเลือกหมวดบริการหรือเลือกเมนูที่ท่านต้องการ ยกตัวอย่างแจ้งซ่อมไฟถนนชำรุด เพียงท่านเลือกบริการแจ้งซ่อมโคมไฟถนน กรอกข้อมูลในแบบฟอร์ม ชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่อ รหัสโคมไฟที่ชำรุด และกดส่ง เพียงเท่านี้เรื่องจะส่งไปยังเจ้าหน้าที่ทันที
เยี่ยม ตี้เดียวฮู้เรื่อง
ท่านสามารถใช้บริการ e-Smart Service ตี้เดียวฮู้เรื่อง เพียงท่านเพิ่มเพื่อน ทม.น่าน Official และแชร์ให้เพื่อนบ้านใกล้เคียงของท่าน เทศบาลเมืองน่านมีความพร้อมยกระดับการให้บริการประชาชน ประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนและให้บริการท่านด้วยจิตสาธารณะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของท่าน
ตี้เดียวฮู้เรื่อง แหมนึ่งช่องทาง เพื่อความสุข สงบ สะดวก สบาย และปลอดภัยของหมู่เฮา แอดมาเป๋นเปื้อนกั๋นหลายๆ เน่อ